ค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะกับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมในคลิปนี้นะคะจะมีเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องโชคลาภใครที่รอดูเลขเด็ดรอดูเลขดังรอดูเลขทำให้รวยอย่าพลาดท้ายคลิปไม่ใช่กดไปดูท้ายคลิปนะดูตั้งแต่ต้นก่อนนะคะเราเริ่มกันที่วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ได้ไพ่พระนางสุรัสวดีชายาของพระพรหมในเรื่องการทำงานถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการศึกษาครูบาอาจารย์ติวเตอร์อะไรแบบนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆเข้ามาหรือมีลูกค้าลูกศิษย์ใหม่ๆเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือมีโปรเจกต์ที่จะทำให้เรามีชื่อเสียงเข้ามาทำให้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเยอะขึ้นถือว่าเลิศนะคะและเรื่องการเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่ไม่ต้องห่วงคุณมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษเข้ามาเรื่อยๆฉะนั้นคุณจะไม่ช็อตค่ะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์เจอคนรักคนถูกใจนะคะที่สนับสนุน support คุณมาจากสายงานเดียวกันอันนี้ถือว่าเลิศมากแล้วถ้าใครที่กำลังมีปัญหาจะเลิกไม่เลิกถ้าคุณตัดสินใจจะเลิกจงก้าวเดินออกมาแล้วคุณจะพบสิ่งที่ดีที่รออยู่นะคะสำหรับคนวันจันทร์ส่วนคนวันอังคารนะคะได้ไพ่รจนากับสังทองนะคะ เรื่องการทำงานในสัปดาห์นี้หงุดหงิด อารมณ์งุนง่านคุยมีคนมาพูดจาอะไรให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเยอะแต่คุณผ่านได้นะแต่คุณต้องนิ่งถ้าคุณไปวีดแตกมันก็จะตามเกมเขาทำให้มีผลเสียค่อนข้างเยอะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วการทำงานของคุณจะดีขึ้นให้นึกว่าร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันปัญหามันก็ต้องมีอยู่แล้วปล่อยๆไปค่ะเดี๋ยวดีเองส่วนเรื่องการเงินนะคะมีรายจ่ายก็จริงแต่ก็มีรายรับอยู่มากอยู่ฉะนั้นสบายใจได้ไม่ต้องช็อต ส่วนเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปรับตัวหากันถ้าในกรณีมีคู่ในสัปดาห์นี้จะมีการถกเถียงเรื่องไร้สาระสำหรับแก้วนะแก้วมองมันเป็นเรื่องไร้สาระคือแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณหรือเขาบางเรื่องยอมได้ก็ยอมไปบางเรื่องอย่าไปบังคับให้ใครมาเป็นเหมือนเราเพราะเราเกิดมาไม่เหมือนกันแล้วมันจะประคับประคองความรักไปได้ดีส่วนใครที่แอบรักแอบชอบใครอยู่ไปเดินหน้าสารภาพรักซะนะจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นเขาอาจจะไม่รับรักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่ปฏิเสธเขาจะค่อยเราปรับตัวเพื่อดูซิว่าไปกันได้ไหมนะคะถือว่าเป็นข่าวดีอยู่นะคะสำหรับชาววันอังคารส่วนชาววันพุธได้ไพ่พระพายนะคะไม่เคยหยุดนิ่งการทำงานในสัปดาห์นี้มีอะไรมาให้เรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มความรู้ความสามารถของคุณเยอะมากจำไว้ว่าอย่าหยุด เรียนรู้ต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วคนจะได้เติมอะไรให้เราได้ตลอดเวลาแล้วการทำงานของคุณจะดีขึ้นส่วนเรื่องการเงินมีรายจ่ายเยอะอีกเช่นกันช้อปปิ้งอะไรก็เพลาๆหน่อยนะซื้อหงซื้อหวยก็เพลาๆหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างจะได้ดีขึ้นส่วนเรื่องความรักมีการอยากจะเอาชนะแฟนเอาชนะคนรอบตัวให้เขามาหลงรักหลงชอบเราเยอะบางครั้งอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะปล่อยวางบ้างแล้วเดี๋ยวจะดีเองไปบังคับให้ใครมารักเราไม่ดีหรอกมันได้แค่ตัวแต่ไม่ได้ใจฉะนั้นต้องปล่อยไปนะคะส่วนใครที่โสดอยู่ก็ยังโสดต่อไปนะคะส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะได้ไพ่เทพจันทร์ การทำงานของคุณมีดีที่ปากใครทำงาน sales marketing หรือต้องเจรจาเยอะๆ พวกเอ่อพวกดีลโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเป็นการดีเลิศบอกเลย ส่วนเรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ดีไม่แย่ยังผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องความรักนะคะ จะมีเกณฑ์กุ๊กกิ๊กหัวใจเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือคนที่ทำงานร่วมกับเรา ถ้าเราถูกใจเราชอบใจเราก็เปิดใจเราลองดูศึกษาดูทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าในกรณีคุณมีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความโรแมนติกอ่อนหวานเกิดขึ้นกับคู่ของคุณ แก้วขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่สัจธรรม ช่วงนี้การทำงานมีทั้งดราม่า อะไรที่เราเคยคิดว่าเราดูออก ดูคนออก มันก็จะมีความจริงปรากฏออกมาทำให้เราเสียใจ ถ้าเราปล่อยวางเป็นเราไม่ยึดติดทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ฉะนั้นต้องอดทนอดกลั้นเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีด้วย ส่วนเรื่องการเงินนะคะ มีรับก็มีจ่ายยังถือว่าหมุนไปได้ ช่วงนี้แบ่งเงินไปทำบุญบ้าง เสริมดวงเพื่อจะให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์จะดราม่าทะเลาะกับคนรักคู่ครอง ใจเย็นๆ ยิ้มเยอะๆ อย่าไปเอาอารมณ์ใส่กัน เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะ วันเสาร์ได้ไพ่ความไม่เที่ยง การทำงานที่เราเคยคาดหวังตั้งเป้าว่าจะได้ ก็จะเกิดการคาดเคลื่อนเคลื่อนย้ายไม่ไม่ได้อย่างที่คิด แต่ถ้าเราทำใจเอ้ยมันไม่ได้หรอกโปรเจกต์นี้มันไม่ผ่านหรอก เฮ้ยมันนั่นกับเปี้ยงกับเพลงกับดีมากทำให้คุณยิ้มแย้มแจ่มใสได้ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่เฉยๆจะมีเงินเก่า หรืออะไรที่เราเคยดีลไว้นานแล้ว อยู่ๆก็ได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามา ก็ถือว่าดีนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นไม่ต้องไปสนใจปล่อยผ่านเลยค่ะ แล้วก็เรื่องความรักก็ยังเงียบสงบไม่มีอะไรไม่ต้องไปสนใจมันปล่อยไปเลยเพราะยิ่งสนใจยิ่งเสียน้ำตานะคะ และวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระแม่พระนางปาราวตีอุ้มพระพิฆเนศไพ่ใบนี้หมายถึงการทำงานที่จะมีคนอุ้มชูสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี อยากจะหยิบจะจับทำอะไรให้เดินหน้าทำเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองที่คุณจะก้าวกระโดดในหน้าที่การงาน ส่วนเรื่องการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ อะไรแบบเขาเรียกหมุนเงินทัน แล้วมีเกณฑ์ถ้าไปชิงโชคไปจับฉลากอะไรเงี้ยก็จะได้ของรางวัลเยอะๆ หรือได้เงินรางวัลด้วยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เรื่องความรักระวังจะมีคนอายุน้อยกว่ามาหลงรักหลงชอบแบบหัวปักหัวปั๊มถ้าชอบเด็กก็จัดไปนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบอย่าตัดนี่ให้เก็บเอาไว้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องคุยกันดีๆ เพราะว่าเขาส่งเสริมคุณในเรื่องหน้าที่การงานเป็นอันมากนะคะ ส่วนใครที่รอดูเรื่องเลขเด็ด เตรียมตัวกระดาษปากกาจดเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เลขนำโชคของคุณคือ หกสิบสาม นะคะ และ สิบหก คนที่เกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณคือ ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง นะ วันพุธเลขนำโชคของคุณคือ สิบห้า แล้ว ห้าสิบเก้า สิบห้า และ ห้าสิบเก้า นะจ๊ะอย่าลืมอย่าลืม วันพฤหัสเลขนำโชคคือ ศูนย์สอง แล้วก็ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง และ ยี่สิบแปด ส่วนคนเกิดวันศุกร์เลขนำโชคคือ สามสิบหก และ สิบสอง นะคะ ส่วนคนนำโชคในวันเสาร์คือเลข สามสิบห้า และ สิบเอ็ด นะ สามสิบห้า และ สิบเอ็ด ส่วนคนวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะ เลขนำโชคคือ ศูนย์สอง แล้วก็ ยี่สิบสอง ค่ะ นี่คือเลขนำโชคที่จะทำให้พวกคุณเฮงพวกคุณรวยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วย สวัสดีค่ะ